เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของประเทศไต้หวันนะครับเป็นเหรียญของไต้หวันซึ่ง มูลค่าหน้าเหรียญ1หยวนนะครับซึ่งเป็นเหรียญ ปีคริสตศักราช 1975 ถึง 1997 นะครับซึ่งด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นรูปแบบเอกลักษณ์ของไต้หวันนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับขอบด้านข้างนะครับขอบด้านข้างของเหรียญซึ่งราคาเหรียญดังกล่าวนี้ มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 20 บาทถึง 30 บาททั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับถ้าสภาพสวยๆก็จะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าสภาพแบบนี้นะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็ประมาณ 20 บาทถึง 30 บาทนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศพร้อมกับ อัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ใน ราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับมานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ
วันนี้เรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคา 8 ล้านกว่าบาทนะครับ 8 ล้านกว่าบาท มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับในเบื้องต้นเราก็จะมาดูเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับในรูปแบบต่างๆเกือบทั่วโลกนะครับเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับเหรียญแรกนี้นะครับเหรียญแรกนี้ด้านหน้าและด้านหลังนะครับเหรียญแรกนี้เป็นเหรียญ500รู เปียนะครับ ของอินโดนีเซียนะครับ เป็นปี 2016 นะครับมีมูลค่าตามหน้าเหรียญนะครับมูลค่าตามหน้าเหรียญ500 รูเปียนะครับ สำหรับใช้จ่ายในประเทศอินโดนีเซียนะครับมูลค่าก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากเหรียญอยู่ในสภาพที่ดีหรือเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้น ก็อาจจะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับเล็กน้อย ในตลาดของนักสะสมนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับเหรียญนี้ณวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2567 นี้นะครับอัตราแลกเปลี่ยน 500 รูเปียอินโดนีเซียเท่ากับ 0.11 บาทไทยเรานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปเรามาดูรูปแบบจะเป็นอย่างไรนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ200 รูเปียอินโดนีเซียนะครับเป็นเหรียญปี 2003 นะครับ มีมูลค่าตามหน้าเหรียญก็คือ200 รูเปียนะครับสำหรับใช้จ่ายในประเทศอินโดนีเซียนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่ง หากเหรียญอยู่ในสภาพที่ดีนะครับก็จะเพิ่มมูลค่าราคาของเหรียญสูงขึ้นนะครับในตลาดของนักสะสมเหรียญนะครับ ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยน200 รูเปียอินโดนีเซียนะครับก็เท่ากับ ยังไม่ถึง1บาทบ้านเรานะครับยังไม่ถึง1บาทบ้านเรานะครับสำหรับเหรียญนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็สามารถซื้อเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ซื้อเก็บสะสมไว้ได้สำหรับ หลายๆท่านที่ต้องการ สะสมเหรียญไว้ ด้วยความชอบนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ500โครนิสนะครับ ของประเทศคอสตาริกานะครับมีมูลค่าตามหน้าเหรียญนะครับ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับราคายังไม่สูง อัตราแลกเปลี่ยน เหรียญนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยเรานะครับณวันที่ 31 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 นี้นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนถ้าเหรียญนี้ตามหน้าเหรียญนะครับก็จะอยู่ที่ 26.87 บาทนะครับ 26.87 บาท 26.87 สตางค์ของบ้านเรานะครับสำหรับเหรียญนี้ถ้าสภาพสวยๆก็จะมี มูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เพิ่มสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดเหรียญนี้นะครับก็ประมาณ27 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับก่อนที่จะไปดูเหรียญที่มีมูลค่าราคา8 ล้านกันนะครับว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ50 เซนฮ่องกงนะครับเหรียญ50 เซนฮ่องกง เป็นเหรียญปี 1993 นะครับปี 1993 โดยทั่วไปแล้วจะมีมูลค่าเท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับสำหรับการใช้งานในฮ่องกงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับหากเหรียญอยู่ในสภาพที่ดีนะครับหรือเป็นที่ต้องการของนักสะสม อาจมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยในตลาดของนักสะสมนะครับสำหรับเหรียญนี้ โดยราคา อาจเริ่มต้นที่ 22 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคาเริ่มต้นที่ 22 บาทต่อ 1 เหรียญนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคา 8 ล้านกว่าบาทนะครับเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าว มีรูปแบบดังที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับ เก็บ ไว้อย่างดีไม่มีสภาพสึกกร่อนนะครับแม้จะผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ จึงทำให้ราคาเหรียญนี้มีมูลค่าราคาสูงนะครับถึง8 ล้านกว่าบาทครับด้าน หน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ สภาพเหรียญจะมีตำหนินะครับสำหรับเหรียญนี้บนพื้นผิวเหรียญนะครับมีเรียบตึงนะครับเรียบตึง ราคาที่มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 8,952,665 บาท 74 สตางค์นะครับ 890,000 กว่าบาทนะครับ8 ล้านนะครับ 8,952,000 กว่าบาทนะครับ 8,900,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นที่ต้องการของ นักสะสมเหรียญในตลาด นะครับ ซึ่ง เป็นที่ต้องการนะครับราคาก็มีแนวโน้ม จะสูงขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะครับไม่แน่อาจจะแตะ ถึง9ล้านหรือ10ล้านนะครับเหรียญเดียวนะครับอาจจะแตะถึง9ล้านหรือ10ล้านในอนาคตนะครับ ก็มานำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวมาดู เหรียญทั่วไปอีก 2-3 เหรียญนะครับ เพื่อ เป็นแนวทางในการสะสมนะครับ ซึ่ง ใน คลิปต่อๆไปนะครับก็จะมีมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอยู่ทุกวันนะครับ ก็จะมีหลากหลายประเทศหลากหลายราคานะครับส่วนมากก็จะมีมูลค่าราคาหลักแสนถึงหลักล้านนะครับมานำเสนอให้ทุกท่านรับชมรับฟังกัน เหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็เป็นเหรียญ ของประเทศฟิลิปปินส์นะครับเป็นเหรียญที่หาง่ายโดยทั่วไปนะครับราคายังไม่สูงนะครับราคายังไม่สูงมากนัก มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญ5 เซนนะครับ5 เซน 5 เซนยูโรนะครับปี 2004 นะครับโดยทั่วไปก็ จะมีมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้มูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญ สำหรับใช้งานใน ประเทศกลุ่มยูโรโซนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากเหรียญอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ หรือเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับอาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในตลาดนักสะสมเหรียญนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับอีกหนึ่งเหรียญ เป็นเหรียญ5รูเบิลนะครับรัสเซียนะครับเป็นเหรียญปี 1998 นะครับ โดยทั่วไปก็มีมูลค่าเล็กน้อยนะครับสำหรับนักสะสมแต่อาจจะมีมูลค่าสูง กว่าหากเป็นรุ่นที่หายากหรือมีสภาพที่ดีเยี่ยมนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของประเทศรัสเซียนะครับ ซึ่งก็ดูกัน หลากหลายเหรียญหลากหลายราคานะครับ และก็มีเหรียญที่มีมูลค่าราคาถึง 8,900,000 กว่าบาทมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ และก็ เข้ามาดูในทุกๆวันนะครับเราจะลงคลิปที่ บอก ภาพเหรียญราคาเหรียญนะครับให้ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังกันครับที่มีมูลค่าราคาสูงเพื่อ ทุกท่านจะไม่พลาดโอกาสที่จะรับทราบราคาเหรียญนะครับพบเจอที่ไหนนะครับ ก็ให้รับทราบว่าเหรียญดังกล่าวมีมูลค่าราคาอย่างไรครับก็เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ